ทุกคนมาเข้าช่องอ๋อมแฟมิลี่ค่ะ วันนี้อ๋อมแฟมิลี่จะมาเล่นเกมถอดโค้ด กับเลเวล 19 กับเน็ตที่ไม่ดีเหมือนเดิม ง่วงนอนก็ไปนอนสิคะ
อ๋อ
อินเทอร์เน็ตหาย เดี๋ยวขึ้นบนนะ เราจะเอาใหม่กันนะคะ
เอาใหม่เลยหลุดคะ
ไอสัตว์เอาใหม่เอาใหม่ หลุดอันนี้ไม่ได้เอาใหม่ทุกคนอันนี้หลุด ไปแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคน EP เลเวล 19 แล้วก็ผ่านไป แล้วเรามีเกมจะมาเล่นด้วยนะคะทุกคน เกมนี้ค่ะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์
ครับเต้นครับเต้น เราเล่น2เกมนะแต่เกมนี้จะเล่นเยอะกว่า เพราะเขาเป็น
สปอนเซอร์ค่ะ
เล่นเยอะกว่า คือเกมนี้สนุกที่สุดเลยค่ะ สนุกกว่าเกมปกตินะ บอกไว้เลยว่าสุดยอดได้เล่นแล้วติดใจ จะต้องกลับมาเล่นอีกหลายๆรอบ แค่เรากดตามนี้ตามที่เราเห็นนะ ทีหลังถ้าเขาเป็นสปอนเซอร์คุณก็ไม่ต้องบอกคนดูหรอกนะ แต่เขาเป็นสปอนเซอร์ผม คือเล่นดีมากเลยทุกคน เน็ตลื่นด้วยใช่ไหม มันกินเน็ตมากเลยใช่ไหม ใช่ คือเขาใช้เน็ตน้อยมากเลยทุกคน ต้องโหลดเกมนี้มาเล่นแหละ ไม่โหลด มีทั้ง Play Store และ Play
เพอะไรตรงนี้
Store แล้วก็นำเขาไปเลยค่ะ เดี๋ยวอันต่อไปเดี๋ยวเราทำท่าเหมือนเราโง่ แต่เราไม่ได้โง่ดีกว่า เอามาทุกคน เอาไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะทำเหมือนเราโง่แต่เราไม่โง่ ขับรถใต้น้ำนี่เขาเรียกโง่ไหม เขาต้องใช้แล้วทุกคน
โง่หรือโง่หรือโง่เนี่ย
ระดับ 8เขาต้องใช้ เดี๋ยวเราจะมา เราจะมาเล่นแบบโง่ๆกันค่ะ บินเถอะยังไงมันก็ไม่ถึงถ้าคุณไม่บิน เพราะว่าเราโง่แล้วนะ
ไม่ต้องล้อเลียนแบบมันก็ได้มันโง่
โง่จริงๆโง่สุดๆเลยมัน
เออ เขาเริ่มกัน
เกมนี้คือสนุกมาก เขาไม่ใช่สปอนเซอร์เป็นชื่อเกม อ่ะ
รอบนี้เล่นจริงจังหน่อย
นี่เล่นแบบฉลาดค่ะ เราจะบอกหน้าเกมนะ เกมนี้เลยค่ะ เกมเนี้ย เกมที่เราเนี่ย เกมนี้เลย และเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเล่นเกม นี่ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะคะสำหรับวันนี้บายปุย
บุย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 
ค่ะ ปุยปุย
โฆษณา
โฆษณา บะแมน พรุ่งนี้โรงเรียนเราเปิดให้ไปทาสีโรงเรียน
สงสัยไม่คิดว่ากูไม่